ใจกลางภาคอีสานขาดฝนมาตั้งแต่ต้นฤดูแล้ง แต่ผักอินทรีย์ในศูนย์ค้ำคูณกลับสมบูรณ์เต็มที่ เพราะมีเหล่าผู้พิการช่วยกันเติมน้ำ เติมปุ๋ย เติมความใส่ใจ เพราะนี่คือโอกาสที่จะได้เติมเต็มส่วนที่ขาดหายไป
รู้สึกดีครับที่ได้ปลูกผักให้คนในโรงพยาบาลกินครับ
ก็ดีใจภูมิใจ ที่เรามีโอกาสมาช่วยหาผักปลอดสารมาให้โรงครัว
คือโครงการฟื้นฟูสุขภาพผู้พิการของโรงพยาบาลอุบลรัตน์ด้วยการประกอบสัมมาชีพ สร้างรายได้เพื่อพึ่งพาตนเอง พร้อมไปกับระเบิดศักยภาพจากภายใน
คนพิการลุกขึ้นมาสู้จนมีผลผลิตเป็นอาหารปลอดสารเคมี แล้วมาดูแลผู้ป่วย ที่ทุกข์ด้วยกันเนาะแล้วทั้งคู่ดีขึ้นหมด ก็คือผู้ป่วยหายเร็วขึ้น คนพิการก็รู้สึก ภูมิใจ
คืองานดีที่เราทุกคนมีโอกาสร่วมสร้างด้วยการร่วมบริจาคสมทบทุน โครงการรามาธิบดีเพื่อโรงพยาบาลชุมชน เพื่อร่วมเป็นหนึ่งในกระแสทานแห่งการให้ที่หลากไหลไม่สิ้นสุด